สวัสดีครับผมมื้อนี้มาพบพ้อครับผมอีกแล้ว เช่นเคยนะครับผม บ่าวมนต์คนโก สุโยบันทา มิตรโกไปหนาหาเงินใส่กับบ่มีนะครับผม มื้อนี้เป็นบรรยากาศช่วงค่ำยามค่ำเนาะครับผม เอางัวเอาควายเข้าคอกเนาะ แล้วก็บ่มีแนวเฮ็ดกับพี่น้องอะ มื้อนี้เลยว่า จับไข่มาฆ่านะพี่น้อง เฮ็ดเป็นไอ้หนึ่งหม้อเนาะ บ้านเฮาเอิ้นภาษาหนึ่งหม้อกับซาอุ ซาอุบ้านเฮานี่ล่ะครับผม ก็กินข้าวกันยามมื้อแลงเนาะพี่น้อง ก็ต่างพี่น้องทั้งมันทั้งไกล ขึ้นฮอดคิดถึงเนาะ ก็เบิ่งบรรยากาศเอาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็พบพ้อกันกับมือพิณ อาจารย์มือพิณนะครับผม ครับผม
ครับผม
อันนี้มือพิณ อาจารย์ชื่อมือพิณชื่อไหนอ่ะ
ครับผม อาจารย์นาที ฟ้าเอียงก็ ฟ้าสะอื้น
เออ บ่เป็นหยังครับผม
สวัสดีครับ ครับผม
อาจารย์ชา
สารคาม อาจารย์ชาสารคาม มื้อนี้มาเต็มร้อยพี่น้อง มาเต็มร้อย มาให้พี่น้องเฮาม่วนม่วนม่วนเฮา ถ้ามักกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้ามักกดไลค์กดแชร์นะครับ ตามอีสานมาแล้วครับ
ครับผม
ชีพพื้นฐานครับ พื้นฐาน
เนาะ เนาะพี่น้องเนาะ นี่กับแกล้ม อันนี้ครับผม พบพ้อกับอาจารย์
ครับ ผมเบา
เบาเมียง
เบาเมียง เสียงห้างครับ
สวัสดีครับ ไมเคิลแซกครับ
อันนี้อาจารย์มือเบสเนาะครับผมพี่น้อง กะมาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับผม กะให้พี่น้องรับชมรับฟังกะโดยมีความสุขความสบายใจเนาะครับพี่น้อง วิถีอีสานบ้านเฮาบ่มีหยังหลายนะครับผม
ถ้ามักกดไลค์กดแชร์
ฮะ
ถ้ามักกดไลค์กดแชร์
แม่นอยู่ครับผม กด Subscribe ถ้าผู้ใดมัก ผู้ใดบ่มักกะกดคือเก่าครับ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กด Subscribe ครับผม อันนี้บอกโตดเนาะครับผม ให้กำลังใจลูกหลานอีสานบ้านเฮานะครับผม
จะได้มีโอกาสออกคลิปดีมาให้พี่น้อง
ครับผม ขอบคุณครับ
เดี๋ยวออกคลิปดีมาให้พี่น้องเบิ่ง สวรรค์บ้านนา
อยู่ไหน เอ๊ะ สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน ไม่รู้อะไร ไม่เห็น
มาตะวันตะเพ็ญแล้วโปรดมองเห็น จะเป็นในเมืองก็ตกในบ่า อดตาฟังชาวบ้าน ตะวันน้ำลายเห็นตาเดิน ต่างคนฟังที่คนเจ็บห้อง เจ็บน้อง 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 เจ็บน้องนะ เป็นไรคุณ เป็นไผน้อยจุกค่อยโตคุณ เป็นไผน้อยจุกค่อยโต ใส่หลังกันโก้ไปไปป่า ไปเสนอเด้อเต้น เออเต้น เออเต้น เต้น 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 หูได้ยิน ลูกโก้นกเขากันโก้อยู่จนเป็นควาย เห็นผู้สาวมันเลยทำน้อย ทำน้อย ทำน้อย บัดซอยไปลอยน้ำ นี่แหละสวรรค์บ้านนาพระแจ้งขอพระแจ้งยามแลงทุกวัน ว่าเป็นวันสวรรค์ เขาเริ่มเป็นวันสวรรค์ เขาบ เป็นเจ้าถนนเขาบอกเป็นเจ้าถนนคิดล้อทุกคนละกุ้มใจสองมือถือพวงมาลัยนั่งขับรถไปพอได้ค่าแรงกลางวันละกลางคืนสิบล้อก็บึนแรงกันแทบหมดแรงบางครั้งก่อนร้านข้าวแกงเมฆาสีแดงทำไมหัวตาอานิจจาสิบล้อขึ้นเขาก็ง้อคนเขาด่ากู
เฮ้
ต่างคนหาเบาแลนซาแลนซาเอ้ยแลนซาแลนซาแขนขาแขนตะบีบาคนมีเขาเมาเด้อหาว่าเฮานั่นพอบนใหญ่ตึกพันไหนเฮาว่าเฮาอย่าดู เทโนเทโนเทโนกินแล้วเทนละปังถนนตัวเอ้ยแต่คนลาก็กดตลอดที่หล่อจังเฮาเขากอดใส่ลายเป็นต้องก็ตายคนเขาก็ปล่อยปล่อยกินตามแนว รถเบาคนเขาก็ด่าหนักเกินตาเขาด่าว่าเสียฉันต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
เกินลำดัก
ฉันต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียซื้อพริกซื้อเกลือเหมือนกับใครไปโปรดอภัยสิบล้อยาใส่ยาก่อยาอยู่ตังเมียอยู่หลังก็เลยเลี้ยงลูกน้อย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 อ้อยกินแบบนั้นละ วันละนั้น ที่แดงยามแรงขึ้นบังวันแดงวัน จะว่าพี่บ้าไม่ถือจะว่าพี่บ้าไม่ถือบ้าพี่ไม่คือคนบ้าอีหลี
ไหวอีหลีบ่
บ้ารักดวงเยาบ้าเบาเอา แม่ลงน้องอยู่ในดวงปวดอภัยผมบางแต่วันมาได้เห็นป้าผมเดินตามตรงวันนี้ก็เจ็บน้องเจ็บน้อยเจ็บน้องเจ็บน้อยก่อนนะเป็นไปไรคุณนั่นไปว่าจุงกันโตใจหลังกันโก้ไปคุณก็ไปป่าคอยแย่งเดินเตอเดินเต้นเออเดินเต้นเออเดินเต้นเดินเป็นละเดินเต้นลอยกันไปกินหูได้ยินยกโก้น้องใจกันโก้ได้คนขึ้นไปเห็นผู้ตาทำเล็กทำน้อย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 ไปลอยเป็นอะไรมันเป็นกันนี่แหละสวรรค์บ้านนาพักแค่ขอฟ้าสีแดงยามแลมน้องเพียงจันทร์และสวรรค์
อาจารย์ดนตรี
เออ เออ จะว่าพี่ว่าไม่ถือจะว่าพี่อ๋อ
ว่าละ
ยุ่งไว้ยุ่งไว้ สวัสดีครับผมสุธี
สวัสดีครับ ผมมือพิณ บ่าวลำที่นะครับฟ้าสถาน <laughs> มื้อนี้ก็มาม่วนมายินนำกันนะครับ มาอยู่ในช่อง บ่าวตุ้ยนะครับเลิฟอีสานนะครับฝาก ติดตามนะครับ ฝาก ไลค์ฝากแชร์ให้น้องนุ่งนะครับ ก็สร้างสรรค์ผลงานนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ให้น้องนุ่งมีกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงาน ขอบคุณครับ
ต่อไปเลยต่อไปเลยต่อไปเลย